มาถามสาวลาวเนาะว่า อั่น เคยไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้บ่เนาะ ถามเพิ่น อ่า เคยไปเฮ็ดงานอยู่ลาวบ่ เคยไปเฮ็ดงานอยู่หั้นอยู่นี่บ่
เคย
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานพี้แหล้ว
เฮ็ด เฮ็ดงานบ้าน
โอ้ งานบ้าน บัดนี้เงินเดือนเดือนเท่าเลอบัดนี้
เงินเดือนแปดแสน
โอ้ เงินเดือนแปดแสนกีบทุกคน แต่ว่าตอนนั้นก็สำหรับเราเนาะ สำหรับเด็ก สำหรับเด็กน้อยเราแบบว่ายังแบบว่าบ่รู้จักหาเงินแบบนั้นแบบนี้ คือได้เงินเดือนแปดแสนกีบน่ะถือว่าหลายเติบเลยทุกคนตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเงินหนึ่งพันบาทก็สอง สองแสนห้าสิบพันกีบทุกคน แต่ว่าตอนนี้น่ะขึ้นมาหกแสนหกสิบห้าพันกีบ คือตอน ตอนนั้นเนาะ ไปเฮ็ดงานนี่อยู่ อยู่ได้โดนบ่
บ่โดน
จัก จักเดือนจักปี
สามเดือน สามเดือนมา
อ๋อ
มาเรียน
ไปอยู่ ไปอยู่ได้สามเดือน แล้วก็กลับมาเรียน
แม่น แม่น
อ๋อ อั่น เจ้านายดีอยู่บ่อยู่ลาวกะ
ดีอยู่
แบบเขาเคยร้ายเคยเว้าเคยพิลึกบ่
ก็เคยแบบว่า อั่น เพิ่นบอกเพิ่นสอนเราในทางที่บ่ดีนั่นแหละ
อืม แล้ว
อันเลอเรามีเป็นเพิ่นก็บอก
แล้วเงินเดือนพออยู่พอกินบ่แปดแสนกีบนี่
ก็พอได้ พอแต่มาบ้านก็เพราะว่าซื้อเครื่องเราโรงเรียนเนาะ ซื้อปึ้ม ซื้อมิก ซื้อสอ ซื้อเครื่องเราโรงเรียนนั่นแหละ ซิ่น เสื้อขาว
อืม พอแต่ได้เงินซื้อชุดนักเรียนเนาะทุกคน ตอนนั้นแบบว่า แบบว่าขอพ่อแม่ก็เพิ่นก็บ่มี ก็แบบว่าพักโรงเรียน แล้วก็พักโรงเรียนแล้วก็ไปหาเฮ็ดงานอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ เงินเดือนแปดแสนกีบ อ่า ไปเฮ็ดงานสองเดือนหรือว่าสามเดือนมาก็พอดี พอแต่ได้เงินซื้อชุดนักเรียนทุกคน ว่ากินอยู่เราเนาะ กินหั้นกินนี่ ก็คือแบบว่า ถือว่าหลายเติบทุกคนตอนนั้นน่ะ แต่ว่าเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคน เคยไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ไปเฮ็ดงานพิลึก
ร้านเฝอ หรือว่าร้านก๋วย้เตี๋ยวนี่แหละ
โอ เคยไปทำร้านก๋วยเตี๋ยวทุกคน ไปเป็นเสิร์ฟหรือว่าเป็นพิลึก
เป็นเสิร์ฟแล้วก็เฮ็ดน้ำ ส่งน้ำนำ
คือไปทำงานที่กรุงเทพทุกคนเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็แบบว่ามีชงน้ำ มีเสิร์ฟ มีทำด้วย โอ้ ทุกคน แล้วเงินเดือนเริ่มต้นสตาร์ทเท่าใดอยู่ประเทศไทย
หนึ่งหมื่นบาท
นี่ทุกคนเงินเดือนเริ่มต้นสตาร์ทหนึ่งหมื่นบาทอยู่ประเทศไทย ทุกคน เริ่มต้นก็หนึ่งหมื่นบาทเลยนะอยู่ประเทศไทยนะ ปัจจุบันเราแปดแสนกีบเริ่มต้น คือถ้าเด็กน้อยก็คือเขาสิเอาแบบว่า คือแบบว่าบ่อยากให้หลายนะ คันเด็กน้อยนี่คือแบบบ่อยากให้หลาย แต่ว่าอันเราแบบว่าบางคนเขาก็มีภาระบ่คือกันเนาะทุกคน คือแบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยได้จักปี
สองปี
โอ้ ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยได้สองปี เจ้านายหมู่ร่วมงานมันดีดีบ่
ดี หมู่ร่วมงานเป็นกันเอง เจ้านายเป็นกันเอง นิสัยดี บ่ร้าย
อื
บ่ อั่น บ่เว้า บ่ บ่ดูถูกเรา
อ๋อ แล้วเพิ่นมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนำบ่
มี
เลี้ยงข้าวจัก
พาพาไปเที่ยวก็ไป
โอ้ ทุกคน เจ้านายพาไปเที่ยวในระยะเฮ็ดงานจักเดือน เจ้านายพาไปเที่ยว
สี่เดือน
ทุกคน เจ้านายพาไปเที่ยวในระยะเฮ็ดงานในระยะสี่เดือน เจ้านายพาไปเที่ยวแล้ว เจ้านายพาไปเที่ยวไปเที่ยวอยู่ไส
ไปเขาใหญ่
โอ้ ทุกคนไปเขาใหญ่พู้นใด โอ้ ถือว่าดีนะทุกคน เจ้านายน่ะดีนะ เขาใหญ่นะ ทุกคน เจ้านายคือเจอดีเนาะ ไปเฮ็ดงานสี่เดือนพาไปเที่ยวเขาเขา
เขาใหญ่
ไปเที่ยวเขาใหญ่เนาะทุกคน ป๊าดโธ่ แล้วไปอยู่นำเจ้านายหั้นอยู่ประเทศไทยอยู่จักปี
อยู่ อยู่สองปี แต่ว่าไปโดนโดนนั้นบ่ได้เฮ็ดงาน
อ๋อ
หางานบ่ได้ ช่วงนั้นมันโควิดเดะ
อ๋อ ช่วงนั้นแม่นเนาะ ทุ ช่วงโควิดน่ะ คนตกงานก็หลายทุกคน แล้วผัดสิมาบ้านก็มาบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่ให้ข้ามมา ก็เลยว่าอดจนเท่าได้งาน
แม่น
บัดแล้วสุดท้ายได้บ่งาน
ได้
งานที่เหรอ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
คือตอนนั้นก็คือตอนตอนโควิดก็คือแบบว่า ตกงานก่อนโควิดก็เนาะทุกคน บัดแล้วก็ได้งานร้านก๋วยเตี๋ยว ได้งานร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่กับเจ้านาย
แม่นโควิดจ้างนั่นแหละ
คือเจ้านายก็เจอดีเนาะ
ใจดี
ว้าทุกคนเงินเดือนเริ่มต้นก็หนึ่งหมื่นบาททุกคน คือเป็นเด็กเสิร์ฟนะทุกคน เป็นเด็กเสิร์ฟแล้วไปเฮ็ดงานในสี่เดือนเพิ่นพาไปเที่ยวเนาะ แล้วจะถามว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ได้ได้หยังแหน่จากประเทศไทย
ได้ทองสองบาท แล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
โอ้ โอ้ ทุกคน ได้ทองสองบาทแล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่องทุกคนป๊าด คือในในระยะเวลาจักจักเดือนได้ทองสองบาท
ประมาณระยะเวลาสามเดือน
โอ้ ทุกคนสามเดือน
ตอนนั้น เว้าไม่ได้เนาะ ขายของออนไลน์เว้าไม่ได้
อืม ว้าทุกคนสามเดือนทุกคน คือแบบได้ทิปบ่ร่วมทิปบ่
แม่น
เงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทนะ ถ้า อันนั้น ถ้าถ้าถ้าหาบ่ได้ทิปนี่บ่ได้นะทองสองบาท คือแบบว่าสองคนหาบ่หรือแบบว่าหาผู้เดียว
สองคน
โอ้ ทุกคนสองคนหาจั่งพอจั่งได้ฮอดสองบาทเนาะ ถ้าคนเดียวนี่น้องดาวว่าจากใจเลยบ่ได้แน่นอนเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาท เพราะว่าเช่าห้องเองแม่นบ่เช่าห้องเองกินอยู่เอง
แม่น แม่น
ค่าน้ำมันรถค่ารถไปเฮ็ดงาน
แม่น
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นมีสองคนหาเนาะทุกคนจั่งได้ทองสองบาทจากประเทศไทยในการไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย คือ ฮักประเทศไทยบ่ที่ได้ไปเห็นประเทศไทยแล้ว
ฮัก
ได้ไปเห็นความเจริญความงดงามของประเทศเพิ่นแล้วคิดแนวใด
คิดอยากอยู่พู้นเลย แต่ว่าบ่แม่นบ้านเมืองเราเนาะ
ตอน
อยู่ไปอยากมาบ้าน คิดฮอดบ้านแนวนั้นแนวนี้
อืม คือสิบอกว่าถ้าเราคิดฮอดบ้านเรา ตอนเราหาเงินอยู่เราคิดฮอดบ้านเราสามารถมา มายามพ่อยามแม่แล้วเรากลับไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะทุกคน และบัดนี้ อันนี้แหละเนาะทุกคน ประเทศไทย คือแบบว่าได้ชีวิตใหม่เลยแม่นบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
แม่น
อ้าทุกคน ประเทศไทยเปลี่ยนชีวิตของคนลาวหลายๆคนทุกคนจากที่บ่มีหยังเลย จากที่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศลาวแทบสิบ่มีเงินส่งมาให้พ่อแม่อยู่ทางอยู่ทางบ้าน แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็คือมีเงินส่งมาให้พ่อให้แม่ใช้อยู่ทางบ้านเนาะ
แม่น
ว้าทุกคน ทองสองบาทนี่คือ ตอนนี้ก็ห้าหมื่นปลายแล้วนะห้าหมื่นปลายแล้วแล้วก็ถ้าสองบาทก็โอ้เป็นแสนทุกคน
แสนพู้นแหละ
เป็นแสนเนาะทุกคนว้าคืออยากขอบอ่าพวกน้องก็แบบว่า คนลาวหลายๆคนเนาะทุกคนแบบว่า อยากขอบใจประเทศไทยเนาะที่เฮ็ดไว้ว่า ให้เราลืมตาอ้าปากได้ หลายคนก็คือแบบว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแล้วก็บ่เยอะมาบ้าน เพราะว่าอยู่ประเทศไทยมันมีบ่อนหาเงินแล้วก็เงินดี เจ้านายดี บางคนถือเจ้านายดีบ่เยอะมาเลยนะบ่คิดจะมาเลยคือน้องดาวนี่ ไปอยู่ไทยแทบสิบ่คิดจะมาบ้าน แต่ว่าคือแบบว่ามีแนวจำเป็นที่ต้องมาเนาะทุกคน คือเอยน้องดาวนี่ไปเอ่อไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ในในในระยะเวลาสองปีนี่มาเยี่ยมบ้านจักเทื่อ
มาปีละเทื่อสองเทื่อ
อ๋อปีละเทื่อปีละสองเทื่อทุกคน คือไปเฮ็ดงาน หลังจากที่ซื้อทองเก็บสองบาทแล้วมีเงินเก็บมาอีกบ่
บ่ บ่มีเลย
อ๋อเพราะว่าซื้อทองแล้วก็แบบว่าส่งให้พ่อแม่ทางบ้านเนาะทุกคน ดีๆได้ทองสองบาททุกคนในระยะเวลาสี่เดือน แต่ว่าสองคนหานะทุกคนบ่แม่นคนเดียวหา ถ้าคนเดียวหาบ่ได้แน่นอนเนาะ แต่ว่ามันสองคนหาก็คือได้ไว คนหนึ่งมันสิช้ากว่าสองคนอยู่แล้ว สองคนมันสิไวกว่าหาคนเดียวเนาะ
แม่น
อยากขอบใจประเทศไทยบ่ที่เฮ็ดให้ชีวิตเราลืมตาอ้าปากได้
ก็ขอบใจประเทศไทยหลายหลายเนาะ เพราะว่าเงินดี งานดี เจ้านายดี เพื่อนร่วมงานดี เบิดทุกอย่าง เพราะเจ้านายเพิ่นก็ส่ำแม่ผู้หนึ่ง และเพิ่นใจดีแรงแรงเจ้านายคนไทยอะ
อืมทุกคนแถมแบบว่าเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทก็เพิ่นเลี้ยงข้าวเนาะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ
แม่น เลี้ยงข้าว พาไปเที่ยว ดีเบิดทุกอย่างเลย
อืมดีๆทุกคน คือแบบว่าคนไทยนี่น้องยอมรับเลยทุกคนใจดีแรงแรงคือแบบว่า ทั้งที่แบบว่าบ่เคยรู้จักบ่เคยเห็นหน้ากันก็คือแบบว่า เจอดีทุกคน สัมผัสได้เลยว่าประเทศไทยมีแต่คนใจดี คนบ่ดีก็มีหลายเนาะ แต่ว่าส่วนมากที่แบบว่าเราสิบ่เจอคนที่แบบว่าบ่ดี ส่วนมากสิเจอแต่คนดีๆเนาะ คือแบบว่าเอ้ยน้องดาวก็ไปก็คือเจ้านายดีเนาะทุกคนพาไปเที่ยว มีข้าวเลี้ยงเฮ็ดงานเงินเดือนหนึ่งหมื่นบาท มีข้าวเลี้ยงคือ พวกน้องสองคนก็จะขอบเจออันประเทศไทยเนาะที่เฮ็ดให้ครอบครัวลืมตาอ้าปากได้เนาะทุกคน แต่ว่าสำหรับคลิปนี้พวกน้องสองคนก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย สบายด
สบายดีี